ไม่มีเงินก้อนเราก็มีทองกับเขาได้ One Day with กับพี่ซันค่ะ ช่วงพักเบรกเย็นนี้พี่ซันก็รีบตรงมาที่เซียร์รังสิตเลยค่ะ เป้าหมายของพี่ซันในวันนี้ก็คือร้านทองนะคะ ไม่ได้ไปซื้อนะ แต่จะไปออมทองค่ะ การออมทองเป็นการซื้อง่ายๆ ค่อยๆสะสม เพราะการเก็บเงินซื้อทองของใครบางคนก็อาจจะยาก ต้องใช้เงินก้อน ร้านทองเขาจึงเปิดโอกาสให้เรานะคะ ไม่ว่าเราจะมีเงินเล็กๆ เงินน้อยๆ เงินหลักร้อยหลักพัน เราก็ค่อยๆสะสม โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินก้อน เป็นการฝึกประสบการณ์การลงทุน แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้คนที่มีเงินน้อยๆ อย่างพี่ซันเนี่ยนะคะ สามารถเข้าถึงทรัพย์สินที่มีมูลค่าค่ะ แล้วก็สิ่งที่ควรรู้ก่อนการลงทุนออมทอง อย่างแรกเลยก็คือน้ำหนักทองคำค่ะ ต้องตามเกณฑ์สมาคมค้าทองคำ ทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างที่สองก็คือราคาทองคำ นอกจากข้อมูลจากร้านทองแล้ว เราสามารถตรวจสอบได้ที่สมาคมค้าทองคำได้ค่ะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลด์เทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ เสร็จธุระแล้วก็ไม่รอช้านะคะ มาเดินหาของกินค่ะ วันนี้วันจันทร์ก็ตลาดนัดวันจันทร์เซียสตรีท เป็นตลาดที่ครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ของกินของใช้ของทานเล่น แล้วก็พลาดไม่ได้มินิพิซซ่า มินิพิซใจ สิบบาทใครๆก็ซื้อได้ พ่อค้าเขาก็ฝากบอกนะคะ ช่วยโปรโมทหน่อยนะ ได้เลยค่ะ ถ้าพี่ซันไปไหนพี่ซันทำคลิปให้ฟรีๆอยู่แล้วค่ะ หลังจากนั้นแล้วพี่ซันก็ต้องแว้นกลับโรงพยาบาลค่ะทุกคน ก็ซื้อไปไม่เยอะไม่น้อยนะคะ ฟาดไปห้าชิ้นค่ะ
ฮักฮักฮักเธอแพงกว่าทวิตเตอร์
และนี่ก็เป็นหนึ่งวันของพี่ซันค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สึนามิที่เกิดขึ้นในทะเล ฮักฮักฮักเธอบอกกใจพร้อมเปย์โอนไว้ให้เธอเลยล่ะ เห็นผู้สาว